มันไม่น่าใช่นะมันแปลกๆแหละผมรู้สึกว่าเอ้ย มีใครมาแกล้งเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยเนาะจะบอกว่าแม่เนี่ยมาเคาะเนี่ยก็ไม่น่าใช่นะเพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยแม่เขาก็จะโทรมาหาผมก่อนเนาะเขาจะไม่ทิ้งเครื่องไว้ เพียวๆทิ้งเครื่องไว้โดดเดี่ยวโดยที่ไม่เฝ้านะอย่างน้อยเขาต้องโทรมาบอกว่าเจแม่อยากได้นู่นอยากได้นี่เนาะหยิบติดมาด้วยอะไรด้วยถ้าเกิดจะมานอนอะไรอย่างงี้นะพอได้ยินเสียงกันเนี่ยผมก็กลับไปดูประตูข้างบ้านนะปรากฏว่าเปิดไปเนี่ยสวัสดีครับพี่ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะครับ วันนี้ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะครับหลังจากคลิปที่ไปสำรวจถ้ำนะครับผมก็ยังไม่ได้ย่างกายเข้าไปในผืนป่าเลย ตอนนี้นะครับยังอยู่ในสตูดิโอหรือว่ายังอยู่ในบ้านผมนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์นะครับที่ผมเจอในปี 65 นะครับช่วงประมาณต้นปีประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะครับที่ผมได้พบเจอในการไปถ่ายทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการชวนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาร่วมในกิจกรรมโดยที่ผมไม่รู้ตัว และที่ซ้ำไปกว่านั้นนะครับ ผมเผลอชวนบางสิ่งบางอย่าง กลับมายังบ้าน มายังที่พักอาศัยนะครับ เรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะก่อนไปรับชมผมฝากพี่ๆกดไลค์คลิปกดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปนะครับ JPC ช่องเดินป่าคนเดียว โอเคครับพี่ๆนะครับวันนี้ก็จะพูดคุยในบรรยากาศที่ค่อนข้างเสียวนิดนึงนะในบรรยากาศมืดๆนะครับที่บ้านผมแล้ววันนี้ต้องขออนุญาตนะฮะใส่หูฟังนะครับเพื่อที่จะมอนิเตอร์เสียงตัวเองนะฮะต้องขออภัยนะครับในคลิปที่ผ่านมาเกี่ยวกับการพูดคุยกับ JPC นะครับที่ผมทำคลิปเล่าเรื่องอยู่ในสตูดิโอหรือว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยบางครั้งนะครับภาพหรือว่าเสียงเนี่ยอาจจะ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมก็จะพยายามปรับปรุงเนาะ ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าผมไม่มีทีมงาน ไม่มีใครที่จะมาช่วยเซตหรือช่วยฟังเสียงนะครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตฟังเสียงด้วยตัวเองเผื่อบางครั้งมันมีเสียงชัดไม่ชัดหรือว่าไมค์ช็อตเนี่ยจะได้แก้ไขให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้รับชมเสียงได้รับชมภาพนะอย่างเต็ม 100% นะมาย้อนเรื่องราวการเดินป่าของผมนะที่ผมไปชวนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาร่วมกิจกรรม โดยที่ไม่รู้ตัวหนำซ้ำไปกว่านั้นนะชวนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยกลับมาบ้านโดยที่ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะคือในคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปตอนที่ 94 นะครับผมก็เข้าไปเดินป่าปกติ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนเป็นต้นปี 2565 อยู่ในช่วงเดือนกุมภานะฮะ ผมก็ไปยังจังหวัดแพร่นะครับ เป็นตะเข็บจังหวัดลำปางห่างจาก แม่เมาะไม่มากเท่าไหร่นะครับ ผมขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับพื้นที่ประมาณเท่านี้ เพราะว่าสถานที่นะฮะมีความละเอียดอ่อนนิดนึง ผมขอสงวนสิทธิ์บอกแค่นี้นะฮะพี่ๆ ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยผมก็เข้าไปเดินป่าเนี่ยปกติ สภาพพื้นป่าเนี่ยเป็นป่าเต็งรังเนาะก็อยู่ในช่วงฤดูแล้ง ผมก็ไปนอนพักผ่อน ไปผูกเปทำอาหารนะครับ แล้วก็หุงข้าวกินในกระบอกไม้ไผ่ มาพูดถึงเรื่องที่มีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ผมชวนเนี่ยโดยที่ผมไม่รู้ตัวนะครับ และสิ่งนี้ก็มา เป็นข้อห้ามที่ผมเพิ่งรู้นะในการเดินป่าจากคำแนะนำการคอมเมนต์ของพี่ๆ FC นะครับที่แนะนำผมมาบอกว่าการที่เราเข้าป่าเนี่ยแล้วเราพูดหรือว่าเราเชิญชวนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยโดยที่ไม่เอ่ยชื่อเนี่ย มันเท่ากับว่าเป็นการชวนสิ่งลี้ลับหรือว่าวิญญาณพเนจรนะครับที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ย มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วย ซึ่งในคลิปตอนที่ 94 เนี่ย ผมก็ได้เชิญชวนพี่ๆเนี่ยจริงๆอ่ะความหมายผมนะก็คืออยากจะเชิญชวนพี่ๆทุกท่านเนี่ยที่ดูคลิปอยู่เนี่ย มากินข้าวพร้อมกับผมเนาะ แต่ด้วยลักษณะการถ่ายทำคนเดียวมันไม่มีสคริปต์หรือว่ามันไม่ได้มีใครที่จะมาคอยช่วยกำกับดูแลเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมเผลอปากไปนะครับ โดยการมากินข้าวกันครับอะไรประมาณนี้เนาะก็จะใช้คำนี้บ่อยมากเลยในการเดินป่า ในช่วงต้นๆในคลิปแรกๆเลยจนถึงปี 65 เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้บ่อยพอสมควรไอการที่มากินข้าวครับมาครับอะไรประมาณนี้เนี่ย ไม่น่าเชื่อครับว่าคำพวกนี้เนี่ยจะเป็นการเชิญชวนสิ่งที่มองไม่เห็น ภูตผีปีศาจหรือว่าเป็นวิญญาณพเนจรที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยมาร่วมกิจกรรมมากินข้าวกับผมด้วย แล้วในคลิปนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมได้ยินเนี่ยผมได้ยินเสียงแว่วมากระซิบข้างหูเนาะ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเจอในผืนป่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากมาย จนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยแล้วผมก็เก็บเรื่องนี้ไว้นะครับจริงๆเนี่ยอยากจะไปเล่าในรายการวิทยุ เกี่ยวกับเรื่องผีอะไรประมาณนี้นะครับกะว่าจะเป็นเรื่องพิเศษเลยสำหรับ JPC และตอนนี้เนี่ย เป็นโอกาสที่ผมไม่ค่อยได้เดินป่านะฮะหลังจากที่ไปสำรวจถ้ำมาเนี่ยผมก็เก็บตัวเองอยู่ในบ้านอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย วันนี้ก็เลยอยากเอามาเล่าให้พี่ๆทุกท่านฟังนะครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเรื่องเนี่ยมันจะ จบแค่ตรงนั้นแหละแค่ได้ยินเสียงแว่วนะฮะในผืนป่า พอผมถ่ายคลิปเสร็จ จบอะไรเรียบร้อยเนาะกลับมายังบ้านครับพี่ เรื่องราวความสำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ เหตุการณ์มันอยู่ที่บ้านผมเองนะฮะ เมื่อผมกลับมาบ้านนะครับพี่ๆต้องขอเล่าก่อนเลยว่า ครอบครัวผมเนี่ยเป็นชาวนานะครับโดยแม่ผมเนี่ยก็จะมักไป นอนนาเฝ้าเครื่องบ่อยๆนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นการดึงน้ำใส่นานะครับไม่ใช่ดึงตามคลองนะดึงจากบ่อนะครับขึ้นมาแม่ผมเนี่ยจำเป็นจะต้องไปเฝ้าเครื่องดูดน้ำอยู่บ่อยๆนะแล้วในครั้งนั้นเองนะครับผมก็กลับมาบ้านเนาะตอนนั้นเนี่ยแม่ก็ไปเฝ้าเครื่องอยู่ที่นา ผมก็กลับมาบ้านอยู่บ้านคนเดียวนะครับในช่วงเย็นช่วงเวลาที่ผมกลับมาบ้านเนี่ยครับผมก็จะมาเคลียร์ข้าวของเนาะในการเดินป่าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆเป้กระเป๋าอะไรที่ผมสามารถพกไปได้เนี่ยผมก็จะกลับมาเคลียร์ตัวเองแล้วมาเซตใหม่นะครับเพื่อที่จะ พร้อมสำหรับในการเดินป่าทริปถัดไปซึ่งในใจผมเนี่ยก็คิดว่าเมื่อเราเซตของเสร็จเนี่ยก็จะไปนอนนากับแม่เนาะก็จะไปเฝ้าเครื่องเป็นเพื่อนแม่ เพราะว่าถ้าเราไม่เฝ้าเครื่องเนี่ยแม่เคยบอกนะครับว่ามันจะมีขโมยขโจรเนี่ยอาจจะมาลักเครื่องของเราได้เนาะเครื่องของผมเนี่ยก็เป็นเครื่องคูโบต้าแบบนี้เนาะ11แรงนะครับก็เป็นเครื่องที่คนที่ทำนาทั่วไปเนี่ยก็ใช้กันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้แล้วกันเนาะก็อธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับมันก็มีมูลค่าพอสมควรนะฮะเรียกว่าเยอะเลยเนาะสำหรับอาชีพการทำไร่ทำนาเนี่ยถ้าไม่มีสิ่งนี้เนี่ยก็จะลำบากในการสูบน้ำหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆนะเกี่ยวกับนานะครับพี่ๆ ซึ่งตอนที่ผมกลับมาถึงเนี่ยนะครับผมก็ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าบ้านผมเนี่ย มันมีทางเข้า2ทางนะทางเข้าที่1เนี่ยครับมันเป็น ประตูกระจกเลยเป็นประตูกระจกบานใหญ่ๆเลยประมาณ2.40 เมตรนะประมาณนี้เนี่ย มันจะเป็นบานเลื่อนออกนะครับบานเลื่อนออก เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้เนาะมันจะเป็นบานเลื่อนออกแล้วมันจะมีประตูข้างๆเนี่ยเป็นประตูครัวนะครับเรียกว่าข้างบ้านเนี่ยเป็นประตูสังกะสีซึ่งผมไม่รู้ว่าบ้านพี่ๆเนี่ยเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับถ้าเป็นเหมือนกันลองคอมเมนต์นะว่าคนที่มีประตู2บ้านอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเข้าหลังบ้านเข้าข้างบ้านกันเนาะหน้าบ้านเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมครอบครัวผมเนี่ยไม่ชอบเข้าหน้าบ้านนะ ชอบเข้าข้างบ้านชอบเข้าหลังบ้าน หน้าบ้านก็ทำไว้อย่างดีเลยทำประตูอย่างดีเลยแต่ไม่เข้านะครับที่ผมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประตูอย่างเงี้ยเพราะว่าในจังหวะที่ผมมาเซตของหรือว่ามาเช็ควิดีโออะไรพวกนี้เนาะคือมันต้องเช็คตลอดนะครับเวลาเรากลับมาบ้านแล้วเนี่ยมันไม่มีเวลาเช็คที่ผืนป่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องระมัดระวังตัวถ้าจะมานั่งไล่เช็คว่าอ่ะผมถ่าย ฉากนี้ถ่ายซีนนี้เสร็จอะไรเสร็จเสียงชัดไหมอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่ทันเวลานะเพราะเราทำคนเดียวผมก็จะต้องกลับมาเช็คที่บ้านจังหวะที่ผมกำลัง เช็ค footage เช็ควิดีโอแล้วก็เคลียร์ของเคลียร์อะไรนะครับเนาะปรากฏว่ามันมีเสียงบางอย่างนะครับ เหมือนมีอะไรเนี่ยมาเคาะประตูนะครับตรงสังกะสีนะครับ กึกๆเนี่ย พอผมมองเวลานะครับช่วงนั้นเนี่ยประมาณ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเฮ้ย เสียงแมวหรือเปล่า แมวมันมาจับหนูแล้วเพราะว่าหลังบ้านผมเนี่ยมันก็มีนาอยู่เนาะก็เป็นแบบบ้านที่มันเป็นบ้านชาวบ้านนะครับด้านหลังก็มีนามีไร่อะไรพวกนี้เนาะผมก็คิดว่าเฮ้ยหนูนาหนูอะไรเปล่าหรือว่าหนูบ้านแมวมันมาจับหนูวิ่งหนูเอามาไล่อะไรพวกนี้ประมาณนี้เนาะก็คิดพยายามเข้าข้างตัวเองผมก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรผมก็เช็ค footage เช็ควิดีโอต่อนะครับเช็คได้ประมาณสัก 50% นะครับ มันมีเสียงเคาะอีกแล้ว คึกคึก คึกคึกมันเป็นสังกะสีเนาะผมก็เอ๊ะเสียงเคาะแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าใช่นะมันแปลกๆแหละผมรู้สึกว่าเอ้ย มีใครมาแกล้งเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยเนาะจะบอกว่าแม่เนี่ยมาเคาะเนี่ยก็ไม่น่าใช่นะเพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยแม่เขาก็จะโทรมาหาผมก่อนเนาะเขาจะไม่ทิ้งเครื่องไว้ เพียวๆทิ้งเครื่องไว้โดดเดี่ยวโดยที่ไม่เฝ้านะอย่างน้อยเขาต้องโทรมาบอกว่าเจแม่อยากได้นู่นอยากได้นี่เนาะหยิบติดมาด้วยอะไรด้วยถ้าเกิดจะมานอนอะไรอย่างงี้นะพอได้ยินเสียงกันเนี่ยผมก็กลับไปดูประตูข้างบ้านนะปรากฏว่าเปิดไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะจังหวะนั้นเนี่ยผมไม่ได้สังเกตประตูหน้าบ้านนะว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเนาะแต่ก็เริ่มรู้แล้วว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ยแปลกๆกลับมาเช็ค footage เช็ควิดีโออีกเช็คไปประมาณสัก 80% ครับพี่ๆจังหวะนี้เนี่ยผมได้ยินเสียงกระจกเนี่ยมันสะเทือนนะครับกระจกอลูมิเนียมเนี่ยมันสะเทือนแบบ ตึกตึกตึก เหมือนมีอะไรมาเขย่าประตูนะเหมือนมีอะไรมาเขย่าประตูซึ่งประตูหน้าบ้านผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างสลัวสลัวนิดนึงนะแต่ผมจะเปิดไฟไว้หน้าบ้านนะครับ จังหวะที่ผมเดินไปดูเนี่ย ผมเห็นเงาผู้ชายเนี่ยร่างใหญ่เลยนะ ซีกนึงนะครับ ดำทะมึนเลยฮะ แต่ไม่ชัดเจนนะว่าเขาเนี่ย ต้องการอะไรหรือว่าเขามีจุดประสงค์อะไรนะครับเห็นแค่เงานะครึ่งนึงนะครับซึ่งไอ้ครึ่งนึงเนี่ย แง้มมาทางประตูเนี่ยฮะแง้มมาทางประตูส่วนอีกครึ่งนึงเนี่ยมันหายไปนะครับซึ่งผมกระพริบตาดูแล้วดูอีกทีนึงปุ๊บ เงานั้นเนี่ยกลับหายไปแล้วผมรู้สึกเฮ้ย ไม่ชอบมาพากลนะ ไม่ดีแล้วเฮ้ยไปนอนกับแม่ดีกว่านะเอาละเริ่มเคลียร์ข้าวของเสร็จอาบน้ำอาบท่าผมก็โทรไปหาแม่นะครับบอกว่าโอเคจะเอาอะไรไหมนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วประมาณตอนนั้นเนี่ยประมาณ 3 ทุ่มนะครับแม่ผมก็บอกว่าไม่ต้องมาหรอกอยู่เฝ้าบ้านเถอะเดี๋ยวของที่บ้านหายผมก็บอกเอาผมก็จะไปอยู่เป็นเพื่อนแม่เนี่ยเดี๋ยวมันอันตรายนะอะไรอย่างนี้แม่บอกไม่เป็นไรหรอกช่วงนี้ไม่มีเครื่องหายมานานแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมก็อ่ะโอเคแม่ให้เราเฝ้าบ้านเราก็เฝ้านะครับถ้าแม่มีอะไรแม่ก็โทรมาเนาะแม่เขาบอกว่าเขาเอามีดไอ้หวดอะครับเขาเรียกมีดหวดอะไรประมาณนี้นะไม่รู้ว่าแต่ละพื้นที่เรียกยังไงเนาะที่เขาหวดหญ้าแม่บอกเอามีดหวดเนี่ยนอนไว้ข้างๆตัวตลอดไม่ต้องกลัวหรอกแถวนี้ก็ มีผู้คนอยู่อะไรประมาณนี้เมื่อแม่พูดอย่างเงี้ยนะผมก็จำเป็นที่จะต้องนอนอยู่บ้านนะก็ปิดประตูล็อกประตูนอนนะครับเข้าไปนอนประมาณสัก 4 ทุ่มกว่าเนี่ย ก็เล่นโทรศัพท์อะไรไปแล้วก็ตอบคอมเมนต์พี่ๆนะ เผลอหลับไปนะ เผลอหลับไปทีนี้ได้ยินเสียงเคาะอีกครับ เคาะอลูมิเนียมนะประตูอลูมิเนียมนะประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะ เคาะแบบตุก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  ผมก็เฮ้ย อะไรวะ แม่หรือเปล่าวะมีอะไรหรือเปล่ามี เรื่องเร่งด่วนหรือว่ามีอะไร ที่มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายใครมาวะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะพอชะโงกหน้าไปดูอีกไม่มีใครครับพี่ๆไม่มีใครเลยมีแต่ความว่างเปล่าแล้วเห็นด้านหน้าว่าเป็นโรงรถนะตอนนั้นเนี่ยก็แค่ชะโงกดูไกลนะไม่ได้ ไปชะโงกดูหน้าบ้านเนี่ยเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยผมเจอเงาแล้ว รู้สึกเสียวๆนะเมื่อไม่เจอใครเนี่ยผมก็รีบกลับมายังที่นอนเนาะกลับมายังที่นอนสวดมนต์ไหว้พระปกตินะเพื่อที่จะคุ้มครองเรานะปรากฏว่า สวดไปสวดมานะครับ สักพักก็เริ่มง่วงแล้วเนาะมันเพลียแล้วเที่ยงคืนกว่าแล้วก็เข้านอนหลับไปอีกทีนี้ประมาณสัก ตีสองกว่าๆนะครับ ผมฝันนะ ผมฝันว่ามีลุงแก่ๆเนี่ยร่างใหญ่ทะมึนเลยครับแต่งกายเหมือนพรานป่าอะไรประมาณนี้เนาะ คือช่วง อกตั้งแต่ช่วงหน้าเขาเนี่ย เวอะหวะเป็นจุด เหมือน เป็น เขาเรียกอะไรยุงไข้เลือดออกอะไรวันเนี้ยเป็น เอดอะไรเงี้ยที่มีจุดอะไรพวกประมาณนี้เนาะ เป็นอีสุกอีใสเงี้ยแล้วก็มีแผลเวอะช่วงเนี้ยลุงแกก็มาเคาะประตูหน้าบ้านนะตรงประตูอลูมิเนียมอะพี่ เคาะตึกตึกตึก ไอ้หนู ไอ้หนู ตื่น ผมก็เฮ้ย ใครมาเรียกวะ แม่ก็ไม่ใช่อ่ะ เสียงมันเหมือนผู้ชายอ่ะ ไอ้หนู ไอ้หนู ตื่น เรียกลุงเข้าไปที ผมก็เฮ้ยขนลุกเลยนะพี่ๆเมื่อพูดอย่างนั้นนะผมก็ลุกไปดูใกล้ๆเฮ้ย ลุงมาทำอะไรแถวเนี้ยเป็นไรมากหรือเปล่าชวนลุงเข้าไปทีผมก็บอกว่าเอ้าลุงจะเข้ามาทำไมเนี่ยลุงหิวผมก็เฮ้ยมาหิวอะไรดึกๆดื่นๆเนี่ยลุงลุงอยู่ไหนเนี่ยลุงมาบ้านผมเนี่ยยามวิกาลอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะลุงลุงก็บอกก็เอ็งชวนลุงมาเฮ้ยผมไปชวนลุงตอนไหนเนี่ยผมพูดได้ยังขนลุกนะครับพี่ๆเนี่ยนะจะให้ดูนะเนี่ย นี่นะโห บอกว่า เฮ้ยผมไปชวนลุงตอนไหนอะ ก็มึงชวนกูระหว่างกลับเนี่ยผมก็เฮ้ย เชื่ออะไรวะเนี่ยตอนนั้นก็สตันแบบเฮ้ยอะไรวะไปชวนตอนไหนหรือว่าตอนที่ผมกำลังออกมาหรือว่า ชวนพี่ FC เนี่ยกลับเพื่ออะไรวะเนี้ยบางทีผมเผลอปากไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะตอนนั้นเนี่ยผมก็เฮ้ยผมไม่ได้ชวนก็มึงชวนกู มึงจะไม่เลี้ยงกูเลยเหรอพอผมได้ยินอย่างนั้นเนี่ยผมก็บอกว่ามึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลยนะ มึงจะเข้ามาบ้านกูสุดท้ายลุงก็บอกว่ากูเข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้าเดี๋ยวมึงเจอกูแล้วผมก็สะดุ้งตื่นนะตอนนั้นก็ดูนาฬิกานะอย่างที่บอกให้พี่ไป ประมาณ 2:00 นเนี่ยเหงื่อเนี่ยซกเลยเนาะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกมันแปลกๆแล้ว ก็เดินออกมาดูหน้าบ้านเนาะ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ ปกติแล้วก็กลับเข้ามานอนนะด้วยความหวาดกลัว จนถึงช่วงเช้าเลยนะครับพอตะวันขึ้นเนี่ยผมก็รีบขี่มอไซค์ไปหาแม่เลย แล้วก็เล่าเรื่องราวเรื่องนี้ให้แม่ฟังนะ แม่บอกว่า มึงอาจจะปากพร่อยก็ได้นะคือเขาก็แบบ ใส่ผมอะแบบ ไอ้หนูอย่าไปพูดอะไรอย่างนี้นะมันอยู่ในผืนป่าบางครั้งเนี่ย เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยหรือว่าภูตผีวิญญาณพเนจรเนี่ยเราไปชวนโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับเขาอาจจะตามมาเนาะก็โดนบ้าไปทีนึงครับโดนแม่ตีไปที่ไหล่นะ ก็ด้วยความที่เรารั้นด้วยบางครั้งเนี่ยจริงๆเนี่ยแม่ผมเตือนนะบอกอย่าไปเลยมันไกลมันไกลจากบ้านเรานะไปถึงแพร่เลยติดลำปางเนี่ยแต่ตอนนั้นเนี่ยผมก็พอมีตังค์นะก็อยากจะไปเปิดประสบการณ์ใน พื้นที่ป่านะในพื้นที่ใหม่ๆบ้างอยากจะให้พี่ๆเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงของพื้นป่านะครับในช่อง JPC เนาะผมก็เลยไปไกลนิดนึงสุดท้ายได้กลับมาคือสิ่งลี้ลับนะครับที่ ตามกลับมาด้วยพอหลังจากนั้นนะครับแม่ก็สูบน้ำเสร็จพอดีผมก็ ขับรถอีแม่มาแม่ก็ขี่รถมอไซค์มานะครับวันรุ่งขึ้นก็ไปทำบุญถวายสังฆทานนะครับพอผมถวายสังฆทานเสร็จเนี่ยพระท่านก็เตือนบอกว่า อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะก็พยายามไปไหนมาไหนเนี่ยแผ่เมตตาไหว้พระแม่ธรณี เอาดินขึ้นมาชโลมตรงหัวตรงนี้เนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ อยากให้พี่นะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะก็อย่างที่พระท่านบอกเนี่ยเพื่อที่จะให้พระแม่ธรณีเนี่ยคุ้มครองในการเดินทางนะครับเพราะว่าเราไปอยู่ในผืนป่าเนี่ยเราไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเคยมีคนตายหรือไม่พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านะฮะแล้วพระท่านก็เตือนนะบอกว่าวิญญาณที่ตามมาเนี่ยอาจจะเป็นวิญญาณพรานที่เกิดจากการยิงกันเองตายนะครับในผืนป่าเนาะแล้วก็นำศพไปบำเพ็ญตาม ประเพณีเรียบร้อยเนี่ยแต่ว่าการเชิญดวงวิญญาณเนี่ยเชิญไม่สำเร็จนะครับก็เลยเป็นวิญญาณเร่ร่อนอยู่ในพื้นป่าโซนนั้นเนาะตรงนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างเชื่อนะเพราะว่าสังเกตตอนที่ผมเจอลุงเนี่ยในฝันนะครับผมเห็นช่วงนี้ลุงเนี่ยเวอะเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีจุดเต็มไปหมดช่วง บริเวณโดยรอบนี้เนาะซึ่งผมก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นปืนแก๊ปหรือว่าปืนลูกซองนะครับที่ยิงกันตายโดยที่ ไม่ทันตั้งตัวหรือว่าอุบัติเหตุใดๆก็แล้วแต่เนาะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีข่าวแบบนี้อยู่นะครับในการที่ พรานป่าเนี่ยยิงกันเองตายในผืนป่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่บาดหมางกัน หรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นผีบางตาบางครั้งนะครับที่ย่ำแย่ไปกว่านั้นเลยเนี่ย ก็เห็นพรานด้วยกันเนี่ยเป็นสัตว์นะครับ แล้วก็ยิงโดยที่ไม่ได้ไต่ตองอะไรประมาณนี้เนาะ สุดท้ายเนี่ย เรื่องราวเนี่ยก็จบด้วยดีนะหลังจากที่ผมทำบุญเวลาผมนอนหลับอีกเนี่ยก็ไม่ได้มีใครมารบกวนหรือว่าอาการอยู่คนเดียวเนี่ย ก็ไม่มีสิ่งหรือว่ามี เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับผมอีกเลยนะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมเนี่ยพบเจอโดยตรงนะครับโดยการที่เราเนี่ยรู้ไม่เท่าทันเกี่ยวกับคำพูดคำจาในผืนป่านะฮะ ตอนนั้นเนี่ยก็บอกตรงว่าไฟแรงแล้วกันนะไฟแรงลุยหมดนะไม่รู้ว่า อะไรข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรพื้นที่จะอันตรายหรือไม่นะครับลุยแบบลุยเละเลย ลุยแบบ อย่างบ้าคลั่งเลยนะ ซึ่งเหมือนใน คลิปสำรวจถ้ำนะที่ผ่านมาก็ลุยอย่างบ้าคลั่งเหมือนกัน ตอนนี้ก็มารักษาตัวมาเก็บตัวเองอยู่เข้า safe house อยู่เนาะ <laughs> อะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับพี่ผมคิดว่ามันคงไม่ได้ ไป เจอสิ่งผิดกฎหมายนะเนาะก็พยายามคิดในแง่ดีกันเกี่ยวกับถ้ำที่ผมไปเนี่ยคิดว่าคงจะไม่ใช่ สิ่งที่ผิดกฎหมายหรือว่าสิ่งที่อันตรายต่อผู้ไปพบเจอมันนะโอเควันนี้ผมก็ขออนุญาตแชร์เรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวที่ top secret เลยที่ผมเก็บไว้ก็ถือโอกาสมาเล่าให้ทุกท่านฟังถ้าทุกท่านคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมได้นะเพื่อให้ผมรับรู้นะครับผมก็จะพยายามเข้าไปอ่านเข้าไป กดไลค์นะครับทุกคอมเมนต์เลยขอบพระคุณจริงๆที่แสดงความคิดเห็นมากับผมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับช่อง JPC นะครับวันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับพี่ๆในการทำคลิปต่อไปในการเดินป่าครั้งต่อไปด้วยนะฮะและท่านใดอยากจะแนะนำหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงกับผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ